สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคนพ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะเข้าป่า มาหาเห็ดพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ดเนาะ แม่นเห็ดหยังออกก็เอาหมด ขอแต่ว่าเห็นน้องเอ้ย ขอแต่ว่ากินได้เนาะ พามามื้อนี้กับ ยามค่ำๆ ตอนนี้กำลังสิห้าโมง พาพี่น้องเข้ามาป่าพี่น้อง เห็นยังพี่น้อง เห็ดแกบพี่น้อง กินได้คือกันเพิ่นเอาไปแกงเอาไป นึ่งกินเนาะแต่เราบ่เคยกินเห็นแต่ลุงมินี่ว่า กินได้ว่าซั่นเห็ดเห็ดเห็ดแกบชื่อมันแต่เราบ่เคยกิน เราก็บ่เอา ลุงมินเพิ่นว่าเคยกินเนาะ แต่เขยหล่าบ่เคยกินจักเทื่อ ก็สิบ่เอาเนาะ รอไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเห็นจังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง บู๊ยบู๊ยบู๊ย ป๊าดเห็ดแดงพี่น้อง นี่ เห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดงพุย ป๊าดโต กำลังงามๆเลยพี่น้องพี่ พุ ป๊าดพุ เต็มเลย ป๊าด พุท่านั้นก็ ท่านั้นก็เต็มเลยพี่น้องเนี่ย เห็ดแดงเห็ดแดง ป๊าดโต พุพุพุ ต้องพุก็มี พุพี่น้องพุ อ้อมโพนเลยพี่น้อง ป๊าดโตหมาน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 แล้วหมานแล้วพี่น้อง อ้อมโพนเลยพุ ป๊าดเห็ดแดงเห็ดแดง ป๊าดโต ออกคักออกแน่ ออกคักออกแน่พี่น้อง มาพี่น้องเก็บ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  ออกคักออกแน่ นี่พี่น้องเลย งามๆเลย เห็ดแดงเห็ดแดง เห็นบ่พี่น้อง งามคัก ออกเต็มโพนเลยพี่น้อง งามงามเลย เห็ดแดงเนาะ อืม นี่พ่อม พ่อแม่พี่น้องนี่ เบอร์อ้อมเลย หมองเดียวเลยพี่ งามคักงามคัก เห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดง กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องกดไลค์กดแชร์รัวๆ อึบ หมดแล้วบ่ หาเบิ่งก่อนอีกพ่อแม่พี่น้อง หลายอหลีเห็ดแกบนี่พี่น้องนี่ โอ้ยอันจะแม่นบ่ดอกใหญ่ แข็งก็แข็งดอกก็ใหญ่ใหญ่แต่เราบ่เคยกินเนาะ เราบ่เคยกินจักเทื่อ พุ แต่ละดอกโอ้ย ตาสะออนคัก ดอกใหญ่อหลีโล นะ หลายอหลี พี่น้องเห็ดแกบเห็ดแกบ กินบ่ได้บ่เคยกินเนาะกินได้อยู่แต่เขยหล่าบ่เคยกิน อันนี้มันคือเห็ดอิหยังพี่น้อง ปอ โต อ้อมเลย อ้อมมัน โอ้ยมันคือเห็ดอิหยังอันนี้ มันมาคืองามพิลึกพิโลแต่นี่ ปอโต งามมาเลียโล ว่าแม่นดอกไม้พี่น้องเอ้ยโอ้ย ว่าแม่นดอกไม้อันนี้มันอลังการงานเห็ด มันคือเห็ดหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ยเม่นมาบอกเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะออนเด้ สะออนคักสะออนคัก มันมันกินได้อยู่บ่ มันออกในตอ ในตอพร้อมในดินพร้อมมันออกไปหมดเลย บ่ว่าในตอบ่ว่าในดิน นี่ เต็มเลย อ้าว มีเห็ดแนวกินอยู่ มีเห็ดแนวกินอยู่ เออ มีเห็ดแนวกินอยู่ทุกคน นี่ โอ้ยเน่าเลยอันหนึ่งเห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบ นี่ มาออกปนกับเห็ด มาออกปนกับเห็ดอันนี้นี่ อันนั้นมันคือเห็ดหยังอ่ะนะ หลายเกิน เสียแต่มันบ่แม่นเห็ดแนวกินคันแม่นเห็ดปวกออกก็บ่เห็นบ่ฮู้ซ้ำเนาะ เห็ดอันนี้งามหมดเลย ปะ หาเห็ดที่มันกินได้เนาะปะไว้นี่แหละเฮาบ่ฮู้อันนี้ว่ามันชื่อเห็ดหยังว่ามันกินได้บ่เนาะ ดอกอันนี้ก็หลาย กำลังเป็นจูมงามๆเลย ดอกเทียน กำลังเป็นจูมงามงาม อืมไข่เห็ดละโงกพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกหนึ่งไข่ สองไข่ สามไข่พี่น้อง แล้วก็เห็ดหยังนี่ เห็ดหนาแตกอีกหนึ่งดอก ออกในหินแห่เลย ไข่เห็ดละโงกขาว นี่ ไข่นี่ใหญ่คักอีหลี โอ้ จนจะกำเต็มมือหมานหมานพี่น้องกดไลค์กดแชร์รัวๆบ่ได้หาเห็ดเหิงเลย ฝนตกคู่มื้อเห็ดก็เลย บ่ค่อยออกแสดงว่าเห็ดออกนี่ฝนสิเซาตกเลย อันนี้เห็ดดินหรือว่าเห็ดหน้าแตก พี่น้องไปเบิ่งโพนเห็ดไข่ แต่เก่ามันเคยออก ออกอยู่บ่ เอ้ยมีอยู่พี่น้อง น้อยน้อย นี่เอาเลย น้อยก็เอาโลด มันบ่ใหญ่เลยแหละกระชามันใหญ่ให้เฮาเร็วเออพี่พี่ พี่พี่ตัวพี่ใหญ่อยู่ นี่ กำลังสิใหญ่ นี่ สองอันสามอันกับตัวน้อยนะ นี่พี่น้อง เอาไปเลย โอ้นี่ก็มี คือตัวนี้คืออยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ใหญ่นี่ อันนี้กำลังผุด ขึ้นมายังบ่สอดซ้ำ ดอกมันรูตีนมันนั่น เห็ดหยังอันนี้ โอ้ยเห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงกนึกว่าเห็ด ไข่ พี่ โอ้ยอยากใหญ่ก็บ่ใหญ่ น้อยๆซะ นี่ก็คือผลงานของเฮาพี่น้อง ตะเวนสิตกดินแล้วสิได้ตาวกลับมือเฮือนเลยเนาะ มีเห็ดปวกตาบมีเห็ดละโงกมีเห็ดไข่แล้วก็มีเห็ดแดง พอดีเอาไป อ้อปนกันเลยแซ่บๆเลยพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเบิ่งเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแน่พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี